30คูณ178 แล้วบวกมาที่ 5,340 บาทครับ โอ้โห
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมเซียนอ๋องเต็งหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้เราอยู่กับหน้าเกมใหม่ค่าย PG นั่นเองนะครับ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับทุกๆคนนะที่เข้ามาดูในช่องของผมแล้ว ถ้าเกิดดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเคแล้วมาสำหรับในวันนี้กับเกมใหม่นะครับ ก็มาลองเล่นกันดูนะว่าจะเป็นอะไรยังไงจะจ่ายดีไหมนะครับ ก็เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเค ไปดูเลยครับ เอาละหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะ วันนี้ก็มีทุนมาที่110 บาทนะครับนะเอาทุนไปที่110 บาทนะครับ เมื่อวานก็เล่นเกมมาจองไป3คลิปแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่4นะครับนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับเอาละนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ดูตารางการจ่ายก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะ scatter นะครับ หลักๆ Y นะครับซองสีเหลืองนะครับซองสีแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ คูณนอกก็สูงสุดอยู่ที่คูณ5นะครับ feature โบนัสนะครับ3ตัว สัญลักษณ์ ตัวคูณรางวัล แต่ละอันจะแสดงเป็นตัวคูณเดิมพันตั้งแต่1คูณนะครับถึง5คูณนะครับ ประมาณนี้ นะ แล้วก็การซื้อ feature นะครับ ก็ซื้อฟรีได้แหละ ประมาณนี้เลย โอเคมาเรามาลองเล่นกันดูครับ จะได้หรือเปล่านะ ขออนุญาตเล่นที่ bet 2ก็แล้วกันนะครับนะ มาดูกันสักหน่อยครับ จะจ่ายดีหรือเปล่าไม่รู้นะ เล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าเป็นเกมใหม่นะครับ มาก็ล่อเราไป10 กว่าบาทแล้วนะครับ โอ้โห ฟ้าร้องด้วยนะครับ เอาลุ้นฟรีเกมเลยครับ งานนี้จะมาหรือเปล่า scatter ไหลผ่านไปแล้วนะครับ1ตัวและแถวสุดท้ายครับ จะมาสมทบไม่ให้นะ ยังไม่จ่ายสักบาทเลยนะครับ อะไรกันเนี่ย เป็นไปได้เหรอ2 บาทนะครับโอ้โหจ่ายน้อยมากเลยนะครับแต่ก็ได้ตัววายเยอะแหละนะครับนะสมทบเข้าไปนะครับ และดอกนี้ครับ9ครับ3 บาทครับ จ่ายน้อยจริงๆจ่ายน้อยดีกว่าไม่จ่ายนะครับโอ้ฟ้าร้องนะเสียงดังด้วยนะครับนะ ไปครับดอกนี้ วายมาต่อครับ20ครับสมทบเข้าไป A ครับดอกนี้5 บาทนะครับ โอ้ยถือว่าจ่ายดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะครับ ไอเกมใหม่ๆเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเวลามันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมักจะจ่ายดีนะครับ แต่หลังๆเนี่ยไม่ค่อยจะมาดีนะ โห1 บาท จ่ายน้อยมากเลยอะ แหม น่าจะเข้าฟรียากอยู่นะครับนะ เราลองซื้อดูไหม เอาสักเบ็ดหนึ่งนะ ลองดูนะ โอเคซื้อไปเลยนะครับ75 บาทนะครับก็มาลองดูนะ ว่าข้างใน free spin เนี่ยมันจะ คุ้มหรือเปล่าโอ้ยมันมีให้เรา3ชีวิตว่ะ มันมีให้เรา3ชีวิตนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เพิ่มก็ เพิ่มชีวิตให้ซองแดงคือคุณในเฉพาะในกระดานนะครับนะครับ อ้าว ได้เพิ่มตัวคุณมา ซองแดงก็คือคุณให้รอบเดียวนะครับคุณให้ในกระดานรอบเดียวนะครับ อ้าวได้ซองเหลืองครับซองเหลืองขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะครับโอ้โห แล้วมันก็จะ สาดคูณมาให้เราแบบนี้เลยนะ ว่ะเข้าท่าว่ะ แม่ฝนก็จะตกอ้าวได้ซองเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยกลายเป็นซองเหลืองเฉยเลยอะ เดี๋ยวนะได้ซองสีแดง3ซองก็คือจะรวมกันกลายเป็นซองสีเหลืองแล้วขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะครับนะถ้าเกิดว่าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับจะประมาณนี้เลย ว่ะ แม่เป็นเกมใหม่ที่ทำออกมาได้โอเคอยู่เหมือนกันนะ แล้วมันก็จะสาดให้ทั้ง2ซองเลยนะครับสำหรับตัวคุณนะก็เท่ากับว่าคูณ2เข้าไปนะครับ นะคิดง่ายๆเลยนะครับ เอาละชีวิตสุดท้ายแล้วเอาได้เพิ่มก็บวกชีวิตขึ้นไปอีก คุณกระจายแล้วครับซื้อแค่75 บาทนี่ถ้าเกิด โอ้โหคูณเยอะนี่ยังไงก็คุ้มนะครับ ดูดิ มองว่าถ้าเกิดว่าได้ซองสีเหลืองยิ่งเยอะเนี่ย โอ้โหยิ่งคุ้มนะในการซื้อฟรีนะครับ สำหรับตัวเกมใหม่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห สุดยอด มันให้เรื่อยๆเลยว่ะ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหคุ้มๆเลยไม้นี้ซื้อแค่75 บาทนี่ก็คือ คุ้มๆไปเลยนะครับเอา ยังไม่หมดครับคุณเรื่อยๆครับ เก็บตัวคุณไปเรื่อยๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะคุณมีถึงคุณลงคุณ100อย่างแน่นอนนะดูดิ โอ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอด คุณกระจายเลยครับ บอกเลยนะเอาเรื่องสุดๆ คุณนี่คือโคตรโหดเลยอะ เอาละชีวิตสุดท้ายละ ได้เพิ่มเข้าไปอีก โอ้สุดยอด ไม่รู้จะ พูดคำไหนเลยครับเบ็ดหนึ่ง มันเกินเบอร์นะครับแบบนี้ มันเกินเลเวลอะนะ โอ้โห ไม่ต่ำกว่า300อะครับคุณอะนะ หมดแล้วครับรอบนี้ อ่ะมาครับเรามาดูตัวคุณครับกับการซื้อฟรีในไม้แรกครับ คุณเท่าไหร่ คูณ400ครับโอ้โหแล้วได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย461 บาท ซื้อ75สุดยอด มาแบบนี้นะผมบอกเลยว่าผมอัดเบ็ดอะ ผมอัดเบ็ดไปเลยผมอัดเบ็ด10ไปเลยนะครับ อัดเบ็ด10ไปเลยนะครับแล้วก็เปิดเทอร์โบด้วยอ่ะ เอาดิ โอ้โห โคตรสุดเลยเกมใหม่ พระเจ้า โอ้คือจ่ายดีมากอะตัวคุณแม่งโหดจริงๆครับ สุดยอดสุดยอดไม่มีคำอะไรจะพูดแล้วครับ นอกจากคำว่าสุดยอด โอ้โหมาดีมากอ้าว scatter คิดว่าจะได้สักแล้วนะครับ200นะครับสมทบเข้าไปนะมาอย่างนี้ก็อัด bet 30ดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาต auto ไปสัก10ก็แล้วกันนะครับ10 auto ก็แล้วกันนะ มาครับ121 บาท อ้าวเข้า free game เรียบร้อยละงานนี้ bet หนักซะด้วยไม่ต้องซื้อเลยครับให้ฟรีๆเลย มา เอาละได้ซองเหลืองครับขึ้นไปอยู่บนต้นไม้โอ้โหได้ซองมาไวด้วยนะ จะจ่ายดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับนะ บอกไม่ได้นะครับ เอาละเพิ่มชีวิตไปโอ้โหเกือบจะหมดชีวิตแล้ว นะครับเกือบจะหมดชีวิตซะแล้วนะครับเกือบจะไม่รอดนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ เอาละชีวิตสุดท้ายได้เพิ่มว่ะ ได้เพิ่มว่ะแต่แบบ ขอซองสีเหลืองได้ไหม ขอเป็นซองสีเหลืองมาแบบเน้นๆจะได้ไหม อยากได้อ่ะอยากได้ซองสีเหลืองอ่ะ เอาละชีวิตสุดท้ายแล้วไม่มีมาเพิ่มนี่คือจบเลยนะครับได้อยู่ สมทบเข้าไปนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับนะ ไหลต่อไม่ไหลว่ะ โอ้เป็นเกมใหม่ที่คูณโหดมากเลยได้ข่าวว่าคูณโหดนะโหดจริงนะครับเกมใหม่ นะครับสำหรับ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมยังไงฝากกด subscribe นะครับฝากกด subscribe กันด้วยก็แล้วกันนะครับนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์ให้กันนิดนึงนะคลิปนี้เป็นคลิปที่4แล้วนะครับในการ เอามาลงในช่องนะครับนะ ช่องผมก็เป็นช่องใหม่นะครับผมเพิ่งจะเริ่มทำนะยังไงเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับหมดแล้วครับรอบนี้ โอเครวมคูณครับ ได้คูณมาเท่าไหร่คูณ178ครับยังไง30 คูณ178แล้วบวกมาที่ 5,340 บาทครับโอ้โห สุดยอดนี่มันเกินเลเวลนะครับ6,000 น่ะ ยังจะมาแตกนอกดีอีกนะดูดิ600 บาทโอ้โห แตกนอกอีก 1,000 ครับ เฮ้ย จ่ายดีขนาดนี้เลยเหรอ 7,293 บาทครับผมเลิกเลยนะ มาแบบนี้ผมไม่ไปต่อแล้วครับผมเลิกเลยทันทีนะครับขออนุญาตเลิกเลยนะ โอ้คือมาดีมากเลยครับเกมใหม่เนี่ยซื้อฟรีไปแค่รอบเดียวนะแล้วก็มาได้ฟรีนะครับได้ฟรีโดยการที่ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ได้มาโอ้โห 7,200 นะครับบวกมาเอาทุนมา110 บาทนะครับกับเกมใหม่ค่าย PG นะเข้ามาใน ประมาณวัน2วันก่อนนะครับ โอเคครับยังไงก็ ชื่นชอบคลิปของผมนะครับนะครับชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงก็เจอกันในคลิปถัดไปในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับนะโอเคนะครับสำหรับในวันนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับ โอเคลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปถัดไปในคลิปหน้านะครับยังไงเราติดตามด้วยกันละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ สวัสดีครับ